กว่า ห้า วันแล้วนะครับที่ไม่มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ของทหารเมียนมาเข้ามาโจมตีพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ครับแต่เท่าที่มีจากการรายงานสถานการณ์การปะทะกันนะครับพบว่าทางด้านทหารเมียนมาใช้กองกำลังที่อยู่ประจำฐานครับเข้าโจมตีพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ซึ่งกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็ซุ่มโจมตีอยู่ในป่าเช่นเดียวกันครับ จากการบอกเล่าของแหล่งข่าวที่เราได้มานะครับคุณผู้ชมครับเป็นแหล่งข่าวที่อยู่ฝั่งไทยครับพบว่าทางด้านแหล่งข่าวนะครับให้ข้อมูลสำคัญว่าผู้หนีภัยการสู้รบที่เป็นชาวบ้านผาลู่หมู่ที่ห้านะครับเดินทางกลับเข้าไปในหมู่บ้านวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันครับแต่พอเข้าไปวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็รุ่งเช้าของวันที่หนึ่งมกราคมคือเมื่อวานนี้นะครับก็มีการยิงปะทะกันอีกระเบิดลงที่หมู่บ้านนะครับไฟไหม้บ้านทำให้คนที่กลับเข้าไปแต่คือกลับมาอยู่ที่ริมน้ำเมยตามเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนเด็กผู้ชายนะครับซึ่งเป็นวัยรุ่นชายที่อพยพมาอยู่ริมแม่น้ำเมยฝั่งเมียนมาเมื่ออพยพมาแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีใครที่จะกล้ากลับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเพราะว่ากลัวว่าทหารเมียนมาจะจับไปเป็นทหารหรือว่าไปเป็นเหยื่อรับกระสุนต้องรอทหาร เค เอ็น ยู ยึดพื้นที่คืนให้ได้ก่อนครับ
แต่อันนี้มันเข้ามาแล้วมันก็จับชาวบ้านบ้างเอาไปเด็ด เด็ดก็จับได้ก็เอาไปฆ่าก็มี
แล้วเขาใช้แนวป้องกันคือชาวบ้านนะ
ประมาณนั้นอ่ะ เขาจะเอาชาวบ้านเป็นเหยื่อหลอกไงประมาณนั้นอ่ะ
แล้วพอชาวบ้านเป็นเกราะป้องกันแล้ว ทาง เค เอ็น ยู เขา ดำเนินการยิงอะไรได้
มันทำอะไรไม่ได้หรอก คือก็ต้องหยุด คือว่าเห็นชาวบ้าน เจ็บชาวบ้านตายก็มันก็ควันไออดทนไม่ได้เนาะ มันก็จำเป็นต้องหยุด
แหล่งข่าวยังบอกอีกว่าตอนนี้ทั้งฝั่งเมียนมาแล้วก็ฝั่งกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ต่างมีสายลับระหว่างกันนะครับแล้วก็ทหารเมียนมาตำรวจเมียนมาบางส่วนกลับใจมาอยู่กับกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ส่วนสาเหตุที่โจมตีก็คือการแย่งชิงพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ครับเนื่องจากเมืองเมียวดีของกะเหรี่ยงมีพื้นที่มากนะครับแล้วก็ทหารเมียนมาใช้ชาวบ้านเป็นเกราะป้องกันในการโจมตีครับ สถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กับฝ่ายทหารของเมียนมาบริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพบว่าฝ่ายทหาร เค เอ็น ยู นะครับร่วมกับกองกำลังพิทักษ์ประชาชน พี ดี เอฟ ได้โจมตีทหารรัฐบาลเมียนมากองพลที่สิบเอ็ดที่กำลังปฏิบัติหน้าที่บนฐานที่มั่นนะครับบริเวณชานเมืองกอกาเล็กรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาลึกจากชายแดนไทยด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรครับทำให้ทหารเมียนมาเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจนทิ้งอาวุธล่าถอยไปฝ่าย เค เอ็น ยู นะครับได้ยึดอาวุธแล้วก็กระสุนปืนนานาชนิดนะครับนับเป็นการปฏิบัติการทางทหารที่รุนแรงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฝ่ายรัฐบาลของทหารเมียนมายึดหมู่บ้านเลเตอร์กอบตรงข้ามบ้านดอนชัยตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดได้อย่างไรก็ดีนะครับการสู้รบที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทางด้านเขตไทยครับขณะที่ผู้ลี้ภัยยังเหลืออีกจำนวน สามพันสี่สิบสี่ คนครับซึ่งวันนี้นะครับมีรายงานมาล่าสุดนะครับว่าทางด้านผู้ลี้ภัยก็มีการสมัครใจเดินทางกลับที่บริเวณฝั่งประเทศเมียนมาเจ็ดสิบคนครับคุณพึ่งนภาคุณสิริมาครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณณัฐวินค่ะ